เกาะติดประเด็นเด็ด วิเคราะห์ประเด็นร้อนกับจุติพงษ์พุ่มมูล ในรายการบ้านเลขที่ สี่ เป็นรายการต่อไปค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านเลขที่สี่กับผมจุติพงษ์พุ่มมูลครับ ประเด็นวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ฉีกออกไปจากหลายๆตอนที่ผ่านมาโดยเฉพาะวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของสื่อฝรั่ง หรือสื่อต่างชาติ คนฝรั่งคนต่างชาติและก็สื่อสำนักต่างๆต่างชาติเนี่ยเขางงกับประเทศไทยมากเขาบอกว่าเป็นประเทศเดียวในโลก ที่ขบวนการต่างๆที่มาต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วมันแปลกคืออะไรฮะการที่มีม็อบที่เกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ยโดยการไปจับมือกับองค์กรอิสระต่างๆต้องการล้มขบวนการเลือกตั้งแปลกไหมฮะหลายประเทศนะเขาต้องการการเลือกตั้งต้องการการหย่อนบัตรแต่ประเทศไทยเราแปลกฮะต่อต้านการเลือกตั้งต่อต้านการหย่อนบัตรฝรั่งเขางงฮะสื่อหลายสื่อเขางงกันโดยเฉพาะถ้าท่านจำภาพนี้ได้ฮะเป็นภาพในประเทศพม่าหรือเมียนมาเพื่อนบ้านเราเนี่ย เป็นภาพที่เขาต้องบอกว่าเมื่อหลายนะเมื่อหลายปีก่อนนะจะได้เห็นนะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยจะมีพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านผู้ชมเห็นในรูปเนี่ยนะ จำนวนมากและประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มนิสิตนักศึกษาจำนวนมากนะนะเขาเดินประท้วงนะตั้งม็อบประท้วงในประเทศ พม่าหรือเมียนมา บอกว่าเอ๊ะ ประเทศเขาเนี่ยต้องการการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเลยมีคนออกมาเคลื่อนไหวนะเป็นจำนวนหลายหมื่นคนโดยเฉพาะช่วงนั้นเนี่ยมีขบวนการนักศึกษาและก็ กลุ่มพระสงฆ์ออกมาเคลื่อนไหวต่อรองให้ผู้มีอำนาจในช่วงนั้นเนี่ยจัดการเลือกตั้งให้ได้ นี่คือเรามองว่าสมัยก่อนเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย นะเรามองว่าพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ล้าหลัง แต่วันนี้เราเองครับ เราเองประเทศไทยเนี่ยบอกว่าเจริญแล้วเนี่ยกลับล้าหลังกว่าประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่า เขามีการเลือกตั้งแล้วแต่ประเทศเรามีการเลือกตั้งมาหลายสิบปี เลือกตั้งมาเป็นร้อยครั้งแล้วแต่วันนี้จะพัจะผูกับ ขอเป็นประเทศที่ เกียร์ว่างขอแช่แข็งตัวเอง ไม่เอาการเลือกตั้งได้ไหม นี่ผมไม่ได้พูดถึงม็อบกปปสอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้มันมีสามประสานด้วยกัน จะไปกล่าวโทษสมชัยศรีสุทธิยากรกกตฝ่ายเดียวไม่ได้แล้วชั่วโมงนี้ ต้องไปพูดถึงองค์กรอิสระอย่างกกต นะครับ อย่ามันมีสามประสาน ขาที่หนึ่งก็คือม็อบกปปสโดยสุเทพเทือกสุบรรณขาที่สององค์กรอิสระอย่างกกตโดยสมชัยศรีสุทธิยากร และขาที่สาม ก็คือศาลรัฐธรรมนูญ องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ทำพิกลนะ ทำให้กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเนี่ยถูกตั้งข้อครหา ถูกตั้งคำถามตัวโตๆว่ากระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยโดยเฉพาะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวันนี้กินยาผิดซองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้สื่อฝรั่งงงหมดฮะฝรั่งเองก็ยังงงว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ต่อต้านการเลือกตั้ง เขาบอกอุ้ยแม่เจ้าเนี่ยโอ้ my god ทำนองนี้นะฮะ เออวันนี้ต้องบอกนะว่าเออสื่ออย่างกรณีนิวยอร์กไทม์ฮะ ผมไปที่นิวยอร์กไทม์ก่อนวันนี้เผยแพร่บทวิเคราะห์การเมืองไทย เขาเรียกว่า Thai Official The Pessimistic About Holding an Election เขาบอกว่าใจความของนิวยอร์กไทม์เนี่ยซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ระดับโลกนะไม่ใช่ของสำหรับอเมริกาเท่านั้นนะใครก็อ่านนิวยอร์กไทม์นะสำหรับนักธุรกิจใหญ่ๆที่ต้องการเอ่อเห็นใจความสำคัญแต่ละประเทศที่มีบริบทต่างๆนิวยอร์กไทม์บอกสาระสำคัญระบุว่า นิวยอร์กไทม์ พูดถึงนายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรกำลังเผชิญกับการต่อต้าน จากหน่วยงานภายในของรัฐบาลอย่างคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนะเห็นภาพข้างหลังนะ ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต บอกว่าแปลกฮะน่าจะเป็นนกลไกให้รัฐบาล แต่กลับเสนอให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไป จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมฮะ สมชายศรีสุทธิยากรเนี่ยแม่รู้สึกกระฉับกระเฉงอยากจะเลือกตั้งหรืออยากจะเลื่อนการเลือกตั้งเหลือเกิน นิวยอร์กไทม์วิเคราะห์ต่อว่าแสดงให้เห็นถึงความแตกแยกของสังคมไทยหลังจากเกิดการชุมนุมขึ้นเมื่อนะสองสามเดือนก่อน คนที่เห็นในภาพเนี่ยซ้ายมือของผมเนี่ยนะ ต้องบอกนะ นะชื่อสมชัยศรีสุทธิยากร หนึ่งในคณะกรรมการการเลือกตั้งนะหรือกกตระบุว่าแม้จะมีเจ้าที่จัดการและสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งตามกฎหมายก็ตามเนี่ย แต่จำเป็นต้องแน่ใจเสียก่อนว่าจะเป็นประโยชน์กับสังคม และไม่ได้ต่อต้านการเลือกตั้งแต่ต้องการเลื่อนออกไปจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งก็บอกว่านี่คือบทบาทของสมชัยอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าสมชัยเนี่ยทำไมถึงอยากเลื่อนการเลือกตั้งตัวสั่นเสียเหลือเกิน คุณสดศรีสัตยธรรม สดศรีสัตยธรรมนี่เป็นอดีตกกตนะในยุคที่ผ่านมา เรียกว่าออกไปอย่างไร้มลทินถือว่าโชคดีกกตชุดนั้น บางคนเรียกว่าเจ๊เห็ดเจ๊สดหรืออะไรก็แล้วแต่ สดศรีสัตยธรรมวันนี้อดีตกกตมาแนะนำกกตรุ่นน้องอย่างสมชัยศรีสุทธิยากรและอีกสี่ท่านเนี่ย บอกว่า นะ เราเข้าใจคุณสดศรีเข้าใจถึงความยากลำบากของการจัดการเลือกตั้ง ท่ามกลางสถานการณ์การประท้วง แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งฟังให้ดีฮะไม่มีทางเลือกอื่น กกต.ไม่มีทางเลือกอื่นนะต้องจัดการเลือกตั้งตามที่กำหนดเท่านั้นคุณสดศรีบอกงั้นโดยอาจร้องขอความช่วยเหลือจากกองทัพก็ได้ในการดูแลความสงบเรียบร้อยก่อนที่จะระบุว่ากกต.ไม่อาจยินยอมให้ผู้ที่ละเมิดต่อกฎหมายทำอะไรได้ตามอำเภอใจและปล่อยให้ประเทศดำเนินการไปอย่างไม่มีหลักกฎหมายได้ วันนี้กกต.ต้องรักษากฎหมายฮะ ก่อนที่กกต.จะรักษากฎหมายคือต้องยืนยันวันเลือกตั้ง ให้ชัดเจน ไม่ใช่ยึกยึกยักไปยึกยักมานะฮะจากนั้นนักวิเคราะห์นักวิจารณ์ยังระบุว่ายังไม่เคยเห็นประเทศประเทศใดในโลกนี้ฮะ นะนิวยอร์กไทม์บอกว่าไม่เคยเห็นประเทศไทยในโลกนี้ประเทศใดในโลกนี้เลยซึ่งมีหน่วยงานของรัฐที่จัดการเลือกตั้ง กลับต่อต้านการเลือกตั้งอย่างแข็งขันในทุกโอกาสเช่นนี้ แสบไหมล่ะครับ ฝรั่งยังอ่านใจกกต.ประเทศไทยรู้เรื่องเลย ขนาดเป็นหน่วยงานที่ต้องสนับสนุนให้มีการจัดการเลือกตั้ง แต่กลับต่อต้านการเลือกตั้งอย่างแข็งขัน อายนิวยอร์กไทม์เขาไหมล่ะครับอายฝรั่งเขาไหมล่ะครับ ฝรั่งเขายังมองออกแต่สื่อไทยนี่มองไม่ออก สื่อไทยเนี่ยโง่เง่าเต่าตุนหลายฉบับนะไม่ได้ว่าสื่อทั้งหมด มองไม่ออกไอ้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันแค่ปาหี่มันแค่ละคร มันไม่มีเรื่องจริงหรอกครับ เราจะเชื่อได้ไงว่าสุเทพเทือกสุบรรณเขาพูดเรื่องจริงไอ้แค่ไม่เคยโกงสักบาทนี่ก็ เรียกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนบอกว่านะอมอะไรมาพูดก็คงไม่เชื่อ วันนี้ก็บอกว่าสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ย เป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อน เพราะสมชัยศรีสุทธิยากรคนนี้เนี่ย มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับม็อบและพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าไม่ลึกซึ้งกับม็อบประชาธิปัตย์นะครับ ก็คงไปจัดในช่องบลูสกายไม่ได้ จัดช่องบลูสกายไม่ได้และที่ผ่านมาครับไม่มีความจริงจังเอาจริงเอาจัง หรือยืนยันหนักแน่นว่าจะจัดการเลือกตั้ง ตั้งธงไว้ว่าการเลือกตั้งจะมีปัญหาวุ่นวายตั้งธงไว้อย่างเดียวแล้วตัวเองต้องการเลื่อนการเลือกตั้ง แล้วสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยต้องบอกนะ ที่ผ่านมาก็พูดความพูดล่อแหลมมินเมนะพูดจามินเมเกียรตินายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับกรณีว่าถ้านัดโรงแรมไหนไม่ได้อาจจะไปนัดที่โรงแรมโฟร์ซีซั่น นี่คือการพูดแบบหมิ่นเกียรตินะครับและล่าสุดไม่ใช่แค่นี้ฮะยังแอบไปดอดถ่ายรูปกับม็อบกปปสนะม็อบเป่านกหวีดอีกผมถามว่า วันนี้เนี่ยบทบาทของสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ย มันเหลือรับประทานแล้วครับ มันเอียงไม่รู้จะเอียงยังไงแล้ว ล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาท่านผู้ชมฮะ คณะกรรมการกกตห้าคนห้าเสือหรือห้าสุนัขก็แล้วแต่ที่คนจะกล่าวถึง ทั้งห้าคนนี้เขาจัดประชุมกันเมื่อวันพุธที่ผ่านมา จัดประชุมแล้วมีมติเป็นเอกฉันท์ ว่าให้กกตเนี่ยส่งเรื่องไปยังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ส่งเรื่องไปยังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัย ว่าใครกันแน่มีอำนาจในการเลื่อนการเลือกตั้งได้ เขาบอกว่างี้กกตได้งัดมาตราสองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยอ้างความเห็นขัดแย้งกัน เนื้อหาบอกว่าถ้าองค์กรไหนมีความเห็นขัดแย้งกันสององค์กร จะส่งเรื่องไปให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เพราะว่าเขาอ้างว่ากกตกับรัฐบาลเนี่ยความเห็นไม่ตรงกันหรือขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นก็ให้องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทางออกว่าใครมีอำนาจในการจัดการเลื่อนการเลือกตั้งได้ ซึ่งยื่นวันพุธครับ วันนี้วันพฤหัส ปรากฏว่ารับแล้วครับ รับแล้วครับอย่างก็ปฏิบัติการคอหอยกับลูกกระเดือกฮะ กกตเป็นคอหอยฮะ นะ กกตขออภัยเป็นลูกกระเดือก นะครับส่วน ตุลาการรัฐธรรมนูญนี่เป็นคอหอย โยนเรื่องไปวันเสนอวันพุธวันพฤหัสองค์คณะตุลาการรับเรื่องไปพิจารณาเลยครับ บอกว่า ขนาดเรื่องที่กกตยื่นไปเนี่ย เขาไม่ได้บอกให้ไต่สวนฉุกเฉินด้วยซ้ำ เมื่อไม่ได้ไต่สวนฉุกเฉินจะไปพิจารณาหลังวันที่สองก็ได้ พิจารณาหลังวันที่ยี่สิบหกมกราก็ได้หรือหลังสองกุมภาก็ได้แต่ปรากฏว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฮะ ทำงานเร็วกว่า สำนักงานไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส อีก เรียกว่ายิ่งกว่าด่วนฮะอันนี้เขาเรียกด่วนพิเศษ รับเรื่องมาวันพุธยื่นเรื่องวันพฤหัสตอบรับเลยบอกว่ารับเรื่องนี้มีอำนาจในการพิจารณาบอกว่าตัวเองมีอำนาจในการพิจารณาด้วย ซึ่งเขางงกันไปหมดฮะ วันนี้หลายคนบอกว่าตุลาการรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการพิจารณาด้วยหรือ องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญด้วยหรือเขาถามกันอย่างนี้ และกรณีที่ยื่นวันพุธกกตยื่นไปที่ สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญวันพุธวันพฤหัสตอบรับว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจวินิจฉัย แล้ววันศุกร์ครับเก้าโมงครึ่ง วันศุกร์เก้าโมงครึ่งวินิจฉัยเลยครับ อะไรมันจะรวดเร็วขนาดนี้ผมถึงบอกว่าไอ้นี่เนี่ยมันคอหอยกับลูกกระเดือก ประชาชนก็อ่านทางถูกแล้ว วันนี้ไม่ต้องบอกฮะกระบวนการยุติธรรมวันนี้ถูกท้าทายอีกครั้งหนึ่ง ถูกท้าทายว่าวันนี้เนี่ย มันเป็นอะไรฮะกระบวนการยุติธรรมไทยมันถึงเข้าข้างม็อบกันเหลือเกิน กระบวนการยุติธรรมไทยทำไมฮะทำไมไม่ชอบการเลือกตั้งฮะ กกตมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งแต่จะปฏิเสธการเลือกตั้ง ก็มีคนแนะนำอย่างกรณีคุณสดศรีสัตยธรรมเขาก็แนะนำแล้ว ว่าให้เสนอขอกำลังทหารเข้ามาช่วยสิ เหมือนกรณีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีเหตุการณ์ไม่สงบอะ เวลาเลือกตั้งเขาไปเลือกตั้งในหน่วยทหารหรือเลือกตั้งในโรงเรียนแต่มีหน่วยทหารมีข้าราชการทหารเนี่ย อาสาสมัครทหารพรานเขามาดูแลนะความปลอดภัยกับพี่น้องที่มาใช้สิทธิ์ ในเมื่อสถานการณ์บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้คุณสดศรีก็แนะนำว่าให้ไปใช้หน่วยทหารสิ ทำไมไม่ใช้อ่ะกกตวันนี้ก็ยังดื้อฮะ ไม่ได้ใช้กำลังทหารก็มาช่วยดูแลความปลอดภัยไม่ได้ใช้สถานที่ที่มันปลอดภัย แต่เลือกฮะ เลือกแล้วก็ชี้เป้าอย่างกรณีที่พูดไม่เหมาะสมอีกรอบหนึ่ง สมใจไปตรวจที่สงขลาเมื่อวานนี้ สมชัยศรีสุทธิยากรหนึ่งในคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตเนี่ย ไปตรวจหน่วยเลือกตั้งไปประชุมนะครับกรรมการนะจัดการเลือกตั้งในพื้นที่ไปที่จังหวัดสงขลา ไปสัมภาษณ์นักข่าวบอกว่าถ้าเกิดหน่วยไหนนับคะแนนปฏิริษีไม่ได้ก็ประกาศชื่อสสบัญชีรายชื่อไม่ครบเมื่อไม่ครบก็ไม่สามารถเปิดประชุมสภาได้ ไปชี้ช่องโหว่ของกฎหมายเรียบร้อยเลยตกลงว่ากกตเนี่ย ทำหน้าที่อะไรฮะเป็นทนายแก้ต่างให้ม็อบกปปสแล้วฮะหรือเป็นทนายหน้าหอให้กับสุเทพเทือกสุบรรณ วันนี้เขาถามกันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่เฉพาะคนไทยถามนะ ฝรั่งเขายังงงเลยว่าประเทศไทยมันมีอย่างนี้ด้วยหรือ ม็อบมาต่อต้านการจัดการเลือกตั้งนะการใช้สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศม็อบ ม็อบไปขวางการเลือกตั้งอ่ะ แล้วมีด้วยเหรอหน่วยงานที่กกตจัดการเลือกตั้งจะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจัดการเลือกตั้งอ่ะจะขอเลื่อนท่าเดียวอ่ะ แล้วมีด้วยเหรอกระบวนการยุติธรรมอย่างตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย รับเรื่องวันพุธวันพฤหัสบอกมีอำนาจตัวเองมีอำนาจวินิจฉัยแล้ววันศุกร์ นะต่อกันแล้วสองวันวันศุกร์ตัวเองบอกว่าสามารถวินิจฉัยได้เลยก่อนการเลือกตั้งล่วงหน้ายี่สิบหกมกราที่จะถึงนี้ผมถามประเทศไทยถ้ามีอย่างนี้ฮะ องค์กรอย่างนี้เจ๊งฮะ สามประสานครับล้มการเลือกตั้งอ่ะทั้งม็อบทั้งกกตทั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสามประสานพร้อมที่จะล้มการเลือกตั้งอย่างนั้นเหรอฮะ วันนี้อาจารย์นิติราชครับ อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ อาจารย์ทั้งอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์และอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ทั้งสองคนเนี่ย อาจารย์ทั้งสองเนี่ยเขาบอกว่า เอ่ออยากจะถามไปถึงองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์และอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนักกฎหมายมหาชนผู้จัดเจนแล้วก็เป็น อาจารย์ที่อยู่ในสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยบอกว่า อยากจะรู้ว่ามีกฎหมายข้อไหน อนุญาตให้เลื่อนได้ อาจารย์วรเจตน์บอกว่า คือบอกไปแล้วกกตก็ไม่ฟัง ถึงฟังก็คงไม่สนใจเพราะต้องการหาช่องทางเลื่อนอยู่แล้ว สุดท้ายก็เลยยื่นเรื่องตรงนี้ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสแตมป์นะครับสแตมป์อำนาจตัวเองทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่มีอำนาจ เขาเรียกว่าความวัวยังไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาแทรก ฉันใดก็ฉันนั้น การแก้ไขรัฐธรรมนูญยังไม่ทันจะคลี่คลายเลยต้องการการเลือกตั้งเข้ามาแล้วคือวันนี้ มันอยู่ในขบวนการตุลาการพิวัตรที่ต้องการล้มรัฐบาลนั่นเอง คือรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจารย์วรเจตน์บอกนะรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดศูนย์ระบุชัดเลยว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ การยุบสภาผู้แทนราษฎรให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกาซึ่งต้องกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปภายในระยะเวลาไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันแต่ไม่เกิน หกสิบ วันนับตั้งแต่วันยุบสภาผู้แทนราษฎรและวันเลือกตั้งนั้นต้องกำหนดเป็นวันเดียว ทั่วราชอาณาจักรแล้วผมก็มีความเห็นสอดคล้องอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ การเลือกตั้งล่วงหน้าต่างประเทศมันเริ่มไปแล้วฮะมันจบไปแล้วมีผู้ใช้สิทธิ์ สี่พัน กว่าเสียงฮะในต่างประเทศฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเอ่ออเมริกาเยอรมันญี่ปุ่นเขาไปเลือก สี่พัน กว่าคนเพราะฉะนั้นกระบวนการการเลือกตั้งเขาเริ่มแล้วฮะ แล้วกกตคิดอะไรอยู่ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกว่า ความหมายของการเลือกตั้ง ความหมายของอำนาจอธิปไตยที่อยู่ในมือประชาชนเนี่ยมันไม่มีความหมายแล้วหรือ ถ้าไม่มีความหมายอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องกลับไปใช้กฎหมายสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชก่อนปีสองสี่เจ็ดห้า เพราะถ้าไม่เอาเลือกตั้งก็คือสมบูรณาญาสิทธิราชนั่นเอง วันนี้ต้องบอกนะฮะกระบวนการต่างๆเนี่ย นานาอารยประเทศเนี่ยเขายอมรับอะไรฮะประชาธิปไตยโดยอำนาจอธิปไตยอยู่ในเสียงประชาชนอยู่ในมือประชาชนคนไม่เอาก็ไปโหวตว่าไม่ไม่ไม่ลงคะแนนเลือกตั้งใคร โนโหวตไงเขามีอยู่ แต่ไม่ใช่ล้มการเลือกตั้ง และท่านไม่สังเกตนะทำไมวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กไทม์ ไม่ว่าจะเป็นทูตสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในอเมริกาซึ่งเขาเรียกว่าเป็นตำรวจโลกเนี่ย เขาถึงพูดถึงประเทศไทยค่อนข้างเยอะว่าเขาไม่ยอมให้ทหารปฏิวัติแล้ว เขาไม่ยอมให้ใครมีอำนาจเหนืออธิปไตยฮะเพราะเป็นประเทศประชาธิปไตยมาแปดสิบกว่าปีแล้ว แล้วทำไมวันนี้เนี่ยถอยหลังเข้าคลองแล้วครับเขาถึงไม่ยอมวันนี้ผมถึงบอกเลยฮะว่าวันนี้ฝรั่งงงจริงๆว่าประเทศไทยกำลังทำอะไรอยู่และงงไปมากกว่านั้นฮะ กกตเองศาลรัฐธรรมนูญเองนะในคณะองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกำลังทำอะไรกันอยู่ฮะ กระบวนการยุติธรรมไทยมันจะวิบัติ ก็เรื่องพวกนี้แหละครับลาไปก่อนสวัสดีครับ